วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้า ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์หรือวันจักรีตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปีเป็นวันที่น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งจักรีบรมราชวงศ์ที่ทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีเฉลิมฉลองพระนครพร้อมพระราชทานนามพระนครที่สร้างใหม่ปัจจุบันคือกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย อันหนึ่งในวันนี้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนพร้อมด้วยสมาชิกราชสกุลและราชนิกูลในพระบรมราชจักรีวงศ์วางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันนี้คณะองคมนตรีตลอดจนหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆได้นำพานพุ่มดอกไม้ไปถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของประชาชนและความสงบสุขของประเทศชาติโดยวันที่ หก เมษายนของทุกปีนอกจากจะเป็นวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์แล้วยังเป็นวันครบรอบการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครซึ่งปีนี้มีอายุ สองร้อยสี่สิบสอง ปี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงคมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังปราสาทพระเทพบิดร โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยแล้วทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมายังฝั่งพระนคร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับกับให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมาประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีการจัดงานฉลองสมโภชพระนครเป็นเวลาสามวันตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทรงครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆทั้งการป้องกันการรุกรานจากข้าศึกซึ่งทรงประสบชัยชนะทุกครั้งโดยเฉพาะในสงครามเก้าทัพที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งในการบัญชาการรบทั้งยังทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกของชาติทรงชำระและปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่างๆที่ใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพื่อให้ถูกต้องและเป็นธรรมและได้ประทับดวงตราพระราชสีห์พระคชสีห์และบัวแก้วไว้ทุกฉบับจึงเรียกว่ากฎหมายตราสามดวงหรือประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่งนับเป็นกฎหมายฉบับแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และยังเป็นกฎหมายที่สะท้อนความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ทั้งทางด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของชาติได้เป็นอย่างดี